แจกพิกัด Sunday Brunch สุดคุ้มที่ S31 Sukhumvit Hotel
เรามากันที่ S Cafe ชั้น 6 วันนี้มีอะไรน่ากินบ้างไปลองดูกัน Prime rib สเต็กเนื้อวัวส่วนซี่โครงไขมันแทรกเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้นถามพร้อมมันฝรั่งหัวหอมทอดราดด้วยซอสสเต็กรสชาติกลมกล่อมห้ามพลาด Cheese wheel tossed pasta พาสต้าตามสั่งปรุงพิเศษคลุกกับชีส wheel ก้อนโตๆก่อนเสิร์ฟกลมกล่อมมันๆนัวๆหอมชีสสุดๆแซลมอนเวลลิงตันแซลมอนห่อด้วยผักโขมและแป้ง
แซล
puff pastry นำไปอบจนสุกเหลืองกรอบน่ากินว่าเวอ ร์ The Ice โซนอลังปังน่าดู
On
กุ้งหมึกปูหอยแมงภู่กั้งสดหวาน lobster เนื้อชิ้นใหญ่ชวนน่าทาน หอยนางรมสดใส่จานพร้อมทานกันบ้านเราชอบหนวดหมึกกับหอยนางรมเป็นพิเศษเลยนะ
โซนนี้
ยิ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสองแบบเนี่ยนะ พร้อมเครื่องเคียงคือทานกันเพลินๆ charcuterie board สุดหรูดูเรียงสวย
ชัก
ชีสแฮมช่วยจัดใส่วางบนแผ่นหินผลไม้สดแครกเกอร์ช่วยให้น่ากินท้าให้ฟินทานพร้อมไวน์ท้าให้ลอง
ผล เอาชนแก้ว
International Cuisine จัดมามีหมดจบทั้งไทยจีนยุโรปหนอ
ครบ
ทั้งซุปผัดแกงของทอดจัดไว้รอ หลากหลายพอให้ได้ทานสำราญใจ ขอแนะนำ2เมนูที่ห้ามพลาดโครงเนื้อนุ่มมากๆ
ซี่
อร่อยหอมๆซุปเห็ดนัวๆเค็มหน่อยๆ
ซุป
อร่อยก็ยอมแหนมพร้อม
ยำ
ส้มตำแซ่บแจมด้วยกันปูนิ่มมัสมั่นหนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวผัดคะน้าเห็ดหอมสปาเกตตี้หรือซุปแซ่บๆก็มีครบน่ากินไปหมดซูชิบาร์อาฮะน่ากินวุ้ยคงต้องลุยแซลมอนก่อนเนื้อสดหวานซูชิโรลทำสดๆช่างน่าทาน
ไม่ว่าจะ ซู
โอ้ยเบิกบาน ตักใส่จานไปทานเลย ไปต่อ
ไป
Bread and Butter เค้กสายรุ้ง มัฟฟินฟุ้งวุ้น fruity สีสดใส เค้กโรลเด็ดสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตไง มัทฉะด้วยฟองดูไม้ได้ชูครีมเค้กต่างๆ
ไม่ว่า
หน้าตาน่าทานขนมปังหรือสโคน ปิดท้ายด้วยครัวซองก็มีให้ลองเพี
เอา
ยบเผลอแป๊บเดียวตัดมาเต็มโต๊ะเชียวนะเธอ
ตัก
มาเยอะแบบนี้ต้องมีจุก แต่สนุกที่ได้ลองให้หายสงสัยว่ารสชาติแต่ละอย่างเป็นยังไง จะได้ไปบอกต่อได้ให้ชัดเจนอาหารสวยหน้าตาดี
อา
ถ่ายรูปชิล นั่งทานไปชมวิวไปให้คลายหิว รสชาติได้ถ่ายภาพดีโคตรได้ feel ไม่ต้องบิวอารมณ์นั้นมันได้เลยด้วยกันทุกคนลองหนมจีบหอยนางรมน้ำจิ้มแซ่บแซลมอนแกล้มวาซาบิโชยุหอม
กิน ลอง
ซูชิโรลหน้าตาดีก็ต้องลอง หนวดหมึกหอมจิ้มซีฟู้ดยังเด็ดเลยกุ้งล็อบสเตอร์สดๆ
ขา
ใหญ่ๆ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆฉ่ำๆ เต็มปากเต็มคำสดๆท้ายด้วยเค้กสายรุ้งสีสวยหวานฉ่ำกับครัวซองที่มีไส้ไม่ซ้ำให้ลอง
ปิด
ไปจบมื้อ brunch ได้อย่างลงตัว รู้แล้วรออะไร save ไว้แล้วไปลองกัน